อ่านเก็บเก่า
อืม อืมซองจดหมาย มีมีซองจดหมายมาด้วย
เฮ้ย ใครเอาไปวะ
ด็อกเตอร์อุ้ย ไอ้เหี้ยมาเจอกู
ตัวเดิมปะ คนละตัว
ไม่ใช่พี่คนละตัว
นึกว่านึกว่าเพื่อนรัก
<laughs>
อันติ
ช็อต
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอ้ทำไมมันเล่นยากๆวะใครมาปรับจอกูเนี้ยทำไมมันมืดจัง โอ้
เฮ้ยโห
ไม่จะเชื่อ จอแม่งอย่างมืด
ว่าเขาเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย
อ่า
ใช่ ไม่เขาเดินแบบโหห่างไม้จัดไปกลัวอะไรขนาดนั้นโดนนะโดนนะนี่ไงเห็นปะ อ่าเฮ้ย
ก่อน
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นแน่เลย ได้คลิปละแล้วกัน ไม่โดน ห้าเครื่อง อันนี้คลิปห้าเครื่องอุ้ยติดติดติดโดนไหนนะ ทั้งแอบปึ๊บเอาโดนเนี่ยหัวทิ่มเนี่ยหัวทิ่มเนี่ยหัวทิ่มนี่หัวทิ่มนี่
สวัสดี YouTube
รถ
เมื่อโซโหเกิดกดมาเจอด็อกเตอร์ชาว
เลี้ยวปะอย่าเลี้ยวนะ ไม่
ด็อก
ญี่ปุ่น
เลี้ยวไม่เลี้ยว
เตอร์ชาวญี่ปุ่นที่เล่นไม่เป็น
ใส่ชุดใส่ชุดฟรีด้วยนะ
ไปแล้ว วายวาย
ผมมีกับ
มาโดน มาฝั่งนี้นะ อันติ
อุ้ย
ไม้ไม่ใช้อ่ะทุกคนของจริงว่ะเขาเล่นไม่เป็น รถ
เสร็จ
หาเครื่อง
ต้องไปด้านตรงข้าม
ให้ให้พี่เอกให้ไฮไลท์พี่เอก
รถ
ต้องปั่นแถวแมคโคร
รถ <laughs> ตามตามมา จังหวะนี้ รถ ตะยัก
ยิงสองได้ปะจะได้ไว
เออ ตะยักโอ้ยกูกดอืม เดี๋ยวจะเชื่ออุ้มไม่เป็นอีกเอ้าอุ้มเป็นแล้วอุ้มเป็นแล้ว
เอาไม่ใช่
ที่ยังไม่ใช้ไม้เลยโจสองตอนเขาแขนได้นะแล้วช่วยพี่ลงมา ปังเอาให้ ไปหาโจอ่ะ เขาเล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนไม่เป็นเลยอ่ะ โอ
<laughs> ผิดเป้าหมายผิดเป้าห้มาย
ย เข้าตู้ กระโดดออกมาเข้าตู้ กระโดดออกมาเข้าตู้โดนสอง โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแต่โดนก่อนว่ะโดนสองนะเฮ้ยโดนสองนะไม่ไม่แทงนะโดนสองนะ เออ
คอนไมคาย
ปั่นปั่นอยู่ตรงแมคโครนะครับเรื่องสุดท้าย
โอเคครับ
อะไร
เฮ้ยข้ามหน้าต่างไปแล้ว
เอาต่างไปแล้ว
อ้าวมันยังวนอยู่เลยอะ
ไปหาไม่เจอหาไม่เจอ
ส่งคนอยู่เลย
เอาเล่นไม่เป็น
พี่เอกลองไปแกล้งล้มแล้วก็ติดอะดรีนาลีนไหมพี่
เออ
แกล้งล้มแกล้งล้ม
แต่ต้องแกล้งล้มแล้ว
เฮ้ยข้ามหน้าต่าง
แล้วติด
<laughs> ได้ได้
เราต้องกดตีวืดหนึ่งครั้ง
ไอ้เหี้ย ผมยังไม่ใช้ไม้เลยคือเขาเล่นไม่เป็นจริงเว้ยทุกคนใกล้ใกล้ติดใกล้เสร็จยังเครื่องอะ
ใกล้แล้วครับ
เก้าสิบ
อันติ เดี๋ยวผมแกล้งล้มแล้วผมติดอะดรีนาลีนดูดิดูดิว่าเขาเก้าเก้ายัง
โอ้ย ปั่นคนเดียวเลย เก้าเก้าแล้วครับเก้าเก้าแล้ว
โอเคแล้วผมแกล้งล้มแล้วผมจะติดอะดรีนาลีนดูดิว่าเขาจะหาผมเจอไหม ผมจะวนหน้าต่างนี้ก่อนแล้วผมจะโดดหน้าต่างให้เขาตีนะผมจะโดดหน้าต่างให้เขาตีนะ
พื้นหายไปเลย พื้นหายไปเลย
ตีเพื่อนเออติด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  มาแล้วมาแล้วเขาเจอไหมหาเขาเจอไหมหาเขาเจอไหมหาเขาเจอไหม หากว่าหาก็อยู่ หาไม่เจอ
เขาต้องหาเลยเหรอพี่
อ้าวกระทืบบูนอ้าว
หากูไม่เจอกู
หาไม่
ไม่กระทืบ
ไม่เจอ
เจอ
ด้วย
เดินงง งงงง อะไรวะหน้า
ฮิวเสร็จแล้ว
งง
เจอแล้ว
หิวเสร็จอะไรหิวเสร็จ
โอ้ย
กูกะแล้ว หากูไม่เจอ
กูดูเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> เออ แล้วแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมวนมาผมจะมานั่งแอบครับทุกคนผมจะมานั่งแอบนะ
เก้าเก้าครับ
เฮ้ยหันไปมองว่ะหันไปมองว่ะผมจะนั่งแอบตรงรู
เก้าเก้าครับ รถแตกเก้าเก้า
เฮ้ยเฮ้ยแอบ ประตูอยู่ไหน
รถแตกครับ
แล้วแตก
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เอกอยู่นั่นเลย
บล็อกด้วยกันอันนี้ตะบดตะบด
เจอแล้วเจอ พี่เล่ยังช็อตอยู่ตรงนู้นอยู่เลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวจะวนตรงนี้ครับใช้โฮป มาสิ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 
จำไม่ทัน
รอประตูแล้ว
มาสิมาสิ สิ มาสิ มาสิ ช็อตหรอ มาสิ มาตีมาตี มาตีมาตี มาตี มาตี
เฮ้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริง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 
เฮ้ยเฮ้ย ต้องนิ่งดิ killer ต้องนิ่ง
เอาจริงต้องนิ่งใจนิ่งนะ รัดเหรอ
เขาก็ไม่ยัดเนาะพี่เนาะ
โดดหน้าต่างบ้านฟ้าก่อน นะครับให้เขาตามมาครับถ้าเขาตามมาจะนั่งแอบตรงหน้าต่างนะ
<laughs> เปิดตู้ดูเฉย สองตู้ด้วย
อะไรวะน่ะ
โอ้
เฮ้ยเขาเปลี่ยนปะหน้า
เอาวิ่งแฉไปละ
นี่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 ชี้นิ้วดิชี้นิ้วชี้นิ้ว
ออกเลยออกไปก็ได้
killer ไปเปิดประตู
นี่นี่
เปิดประตูให้เขาเปิดประตูให้ดูแล้วเขาเปิดประตูให้แล้ว
ให้แล้วอะ ไปแล้ว killer ไป
เปิดประตูให้ เปิดไม่ได้
เขาเล่นไม่เป็นผมดู step การเดินตอนแรกผมรู้เลยอ่ะคือเขาเล่นไม่เป็นจริงครับ แต่เราจะไม่ให้เขาฆ่านะเดี๋ยวดูด้วยเขาจะดีใจขนาดไหนวะ ตายเราจะให้เอ็นเกมฆ่าเลย ดูดิดูดิ อะไรวะเนี่ย ดูดิเขาตีไม่โดนเลยเขาเล่นไม่เป็นจริงครับทุกคนดูดิดูดิ
ความอื่นอะ
ทุกคนว่าเขาจะเจอผมไหม
อุ้ย ไปแล้วไปแล้วพี่ คือยืนเฝ้าประตูแล้วพี่
ไหม เห็นไหม <laughs> มาฆ่าเราเราอยากให้นายฆ่าเรานายเล่นไม่เป็นน่ะ
รูปโลก
เอาดิ โดนหน้าต่างอีกโดนหน้าต่างอีก
ไอ้ยยัดแล้วยัดแล้ว
<laughs>
<laughs>
ดูดิ เราเล่นไม่เป็นจริงอ่ะ
เขาตา
เฮียอะไรเนี่ย
จุกจนตัวตายอะพี่
<laughs> ให้เขาฆ่าเหอะเขาเล่นไม่เป็นทุกคนสงสารเขาอันติว่ะเฮ้ยไวท่อไวท่อนะไวท่อนะ
<laughs>
ไวท่อนะ ไวท่อนะเอาดิ ไวท่อนะ
ยังช้าๆดูดู
นี่เขาเล่นจอยนะเนี่ยทุกคน
ใช่พี่ขอรูปโลกพี่
เขาเล่นจอยนะเนี่ย ดูดูคนเดินดูคนเดิน
ดูเขาเดินดิ
เดิน
ไอ้เหี้ย
เดินสโลว์อะ
เฮ้ยเดินสโลว์อ่ะทุกคนดูเลยของเฮ้ย
ดูดิ
มีท่ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วปิดท่ออะดรีนาลีนผมก็ติดขึ้นมาอีก
เอาเอามาดูย้อนหลังวะ
เฮ้ยอะดรีนาลีนไม่ติดเลยแบบประตูนี่ไปแล้ว ประตูเปิดไปแล้ว
โคตรชอบเลยเดินสโลว์อะ
เฮ้ยน้อง เล่นไม่เป็นอ่ะทุกคนให้เขาฆ่าไปเถอะว่ะไม่เป็นเลยอ่ะคือไม่เป็นเลยอ่ะ
ตีซ้
เอ้ยตีซ้ำพี่ทำไม
ตอนไหลเลย
เฮีย ถ้าไม่ให้เขาฆ่าเขาอาจจะลบเกมทิ้งไปเลยนะทุกคนโอ้โหแล้วดูดิ
ำใส่มาหนึ่ง perk
perk เดียว
เพิ่งซื้อมาเล่นนะมั้งพี่
น่าจะ
ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ